สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่ากาดิสเปิดบ้านเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแอตเลติโกมาดริดก็เอาชนะกรานาดาไป สามหนึ่ง ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากโมราตาเดปายแล้วก็ยอเรนเต้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแอตมาดริดกับกาดิสเก็บไป สาม แต้มเหมือนกันครับ โดยที่แอตมาดริดขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดูดีกว่าเพื่อนนะ ส่วนอาราเบสกับกรานาดาก็ยังไม่มีแต้มในเกมแรก ส่วนดาวซันโวเนี่ยก็ยังไม่มีใครโดดเด่นครับ ก็ยิงกันไปคนละ หนึ่ง ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สอง ครับ วันศุกร์นี้นะฮะก็จะมีมาโยกาเปิดบ้านเจอบีริวแล้วก็บาเลนเซียพบกับลาสพาลมัสเสาร์หน้าครับโซซิดาดเจอกับเซลตาบิโกอาเมเรียพบเรอัลมาดริดแล้วก็โอซาซูน่าเจอกับบิลบาววันอาทิตย์มีคิโลนาพบเกตาเฟ่บาซ่าเจอกาดิสแล้วก็เรเบติสพบแอตมาดริดแล้วก็วันจันทร์หน้าครับมีอาราเบสเจอกับเซบียาแล้วก็กานาดาเปิดบ้านเจอลาโยบาเยกาโน